ดอกกุหลาบกลมวินเทจนะคะ สีแดงเบอร์กันดี้ค่ะ เป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดประมาณ ห้า เซนนะคะ กุหลาบกลมค่ะ กุหลาบกลมวินเทจนะคะ งานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดดอกประมาณ ห้า เซนนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เจี๊ยบจัดทำให้ได้ทุกโทนสีเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ สีแดงเบอร์กันดี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ ท่านไหนชื่นชอบโทนสีอะไรนะคะ อยากจะได้แนววินเทจนะคะ กุหลาบกลมวินเทจค่ะ เจี๊ยบเรียนเชิญเลยค่ะ จัดทำให้ได้ทุกโทนสีเลยนะคะ งานกุหลาบจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังมีอีกหลายขนาดนะคะ แจ้งขนาดที่อยากได้หรือแบบดอกที่อยากได้นะคะ มาได้เลยค่ะ เจี๊ยบพร้อมจัดทำให้ได้ทุกโทนสีเลยนะคะ กุหลาบกลมวินเทจจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ